ครับก็ สวัสดีนะครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ ทั้งในประเทศไทยฮะและก็อยู่ ทั่วโลก ต่างประเทศนอกโลก สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ไม่ได้ออกมาพบกับพี่น้องนานแล้วก็พอดีไม่สบายนิดหน่อยนะฮะ ก็เลย นั่งดู ข่าวบ้านเมืองนะครับไปเรื่อยๆ ก็บังเอิญนะครับมีข่าว <laughs> โอ้ ข่าว มหัศจรรย์นะฮะข่าวประหลาดของประเทศไทยนะฮะ ข่าวไป ลักหมุด ของคณะราษฎรนะครับว่ามันเป็นข่าวที่ตลกนะสำหรับผม ก็เลยต้องออกมาพูดสักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่น้องจะ ลืมภูผาไปนะฮะ <laughs> ก็ก่อนที่จะมีการไปขโมย ผมเรียกว่าขโมยนะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้นะครับว่าเขาคือใครนะครับ ปกติถ้าเป็นคนทั่วไปนะครับอย่างผู้ก่อการร้าย ไอซงไอซีดเนี่ยเขาจะประกาศนะครับว่าถ้าได้ไปก่อวินาศกรรมหรือไปทำอะไรเขาจะประกาศความรับผิดชอบนะครับ แต่ประเทศไทยเนี่ยมันเหมือนกับการ มาแอบทำอะไรสักอย่างฮะ <laughs> มาแอบขโมยหมุดนะครับหมุดแล้วก็เอาหมุดอันใหม่มาใส่ฮะหมุดหน้าใสฮะ <laughs> โอ้ฮาครับฮา มากเลยเรื่องนี้ ฮะ ก่อนที่จะมีการมาขโมยหมุดก็จะมีการห้ามติดตามนะครับ ติดตาม อาจารย์สมศักดิ์เจียมติดตามเพจติดตาม Facebook นะครับของอาจารย์สมศักดิ์เจียมโอ้โหสัญญาณเน็ตอีกแล้วเนาะเวลาจะออกคลิปทีไรสัญญาณไม่ค่อยเป็นใจนะฮะอยู่ในรูก็แบบนี้ฮะ คือ ก็มาห้ามติดตาม ทางโซเชียลของ Facebook ของอาจารย์ปวินของอาจารย์สมศักดิ์เจียม และของคุณ Andrew นะครับ โลกมันก็หมุนไปเรื่อยๆทุกวันนะครับ ภายใน1วันก็24ชั่วโมงมันก็หมุนไปเรื่อยๆ24ชั่วโมงอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปี หมุนไปเรื่อยๆครับโลกมันหมุนไปตลอดนะครับมันก็มีการเปลี่ยนแปลงมีนวัตกรรม ใหม่ๆเกิดขึ้นมาในโลก นะฮะมีการค้นคว้ามีการวิจัยสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ประเทศไทยนะครับย้อนศรนะ <laughs> ประเทศไทยนี่มีการย้อนศรนะครับคือไม่ไปตามชาวบ้านเขานะครับถือว่าเป็น หนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้ <laughs> ย้อนยุคครับ เขาเล่นโซเชียลกันนะครับทุกวันนี้โลกมันไปไกลแล้วคือเขาไม่ได้ดูหนังสือพิมพ์เขาไม่ค่อยได้ดูทีวีเขาก็ติดตามกันในโซเชียล ทีนี้ เผด็จการประเทศไทยก็เลยเกิดไอเดียสุดๆครับปิ๊งไอเดีย <laughs> ห้ามติดตามนะครับ คือทีแรกคนก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ครับส่วนมากจะเป็น คอการเมืองนะที่จะรู้จักอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลรู้จักอาจารย์ปวินนะครับ โอ้มีพี่น้องบอกว่ากระตุกมากน่าจะกระตุกจริงๆฮะ มันอย่างนี้ทุกทีแหละครับเวลาจะออกคลิปนะ ไม่ทราบว่าตอนนี้สัญญาณเป็นยังไงดีหรือยังฮะ มีคนบอกว่ากระตุกผมก็ว่าน่าจะกระตุกนะครับ อัดคลิปทีไรเป็นแบบนี้ทุกที <laughs> ก็อยู่ในรูนะครับมัน สัญญาณไม่ค่อยดีฮะ มันไม่ได้อยู่ บน ที่สูงฮะมันอยู่ในรูมันสัญญาณว่าอาจจะรบกวนบ้าง ก็ตอนนี้สัญญาณเป็นยังไงบ้างพี่น้องก็ทักทายมานะครับ เอาไปต่อฮะ เรื่อง ย้อนยุคนะเรื่อง เผด็จการย้อนยุคนะ คือเขาติดตาม อาจารย์ปวินอาจารย์สมศักดิ์หรือคุณ Andrew นะฮะ คือปกติคนที่เป็นคอการเมืองเท่านั้นที่เขาจะติดตามนะครับพวกนี้พอดีเผด็จการไทยกลัวไม่ดังนะฮะ ก็เลยไปโฆษณาให้นะครับบอกว่าห้ามติดตาม <laughs> แน่นอนนะครับถ้าห้ามแล้วเมื่อไหร่แล้วคนไทยหรือว่าคนที่ไหนในโลกก็จะมีลักษณะนิสัยคือ ต้อง สอดรู้สอดเห็นนะครับคืออยากรู้อ่ะยิ่งปิดกูยิ่งอยากรู้อ่ะ ใครว่าสมศักดิ์เจียมที่แรกไม่รู้จักครับใครว่าสมศักดิ์ ใครว่าปวิน <laughs> ตอนนี้คนที่ไม่รู้จักก็ไปติดตามกันมากกว่าเดิมครับตอนนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ทำให้เรื่องมัน ดังเข้าไปใหญ่ก็คือ เดี๋ยวผมจะบอกว่าอาจารย์สมศักดิ์เจียมหรืออาจารย์ปวินหรือคุณ Andrew เนี่ยเขาจะเอาเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องเจ้านะครับเรื่อง สถาบันกษัตริย์เนี่ยที่ทำอะไรแบบ ไม่ค่อยดีหรือจริงๆเขาก็ทำปกติของเขานะ แต่สามคนนี้ก็ชอบเอาพฤติกรรมของพวก เจ้าพวกอะไรนี่มาเปิดเผยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการห้ามติดตาม สามคนนี้ก็ให้มันห้ามไปครับคือ คุณห้ามก็ห้ามไปผมก็แอบดูก็แอบดูไปฮะ <laughs> คือแทนที่คนเขาจะไม่รู้จักมันก็ทำให้คนรู้จักดีดีดี นะครับก่อนที่จะมีการ มาลื้อหมุดมาแอบขโมยหมุดนี่ก็ เล่นงานมาประกาศข่าวเรื่องสามคนนี้ก่อนนะครับ พอหลังจากนั้นอีกไม่กี่วันเอาละครับ ขโมยหมุด ลักหมุดคณะราษฎร <laughs> คือหมุดนี้นะครับถ้าไม่ใช่คอการเมืองก็คนทั่วไปก็ไม่ ผมขออนุญาตพูดว่าคือคนทั่วไปในประเทศไทยนะครับถ้าไม่ใช่คอการเมืองจริงก็ไม่ค่อยสนใจนะครับเรื่องนี้หมุดคณะราษฎรครับ แต่หลังจากมีการต่อสู้ของพี่น้อง เสื้อแดงครับผมพูดไป พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยก็จะมีการไปจัดงานรำลึก ให้กับคณะราษฎรที่ทำการปฏิวัติประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองปี 2475 เนี่ยหมุดนี้ก็สร้างเป็นสัญลักษณ์ นะฮะสร้างสัญลักษณ์ เก็บไว้ว่านี่คือประเทศไทยมันได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะ ซึ่งหมุดนี้นะครับ ก็ปักไม่ใช่ปักนะมันจะอยู่แถวลานพระบรมรูปทรงม้าแถวนั้นนะผมก็เคยไปถ่ายรูปเคยไปทำกิจกรรมอยู่ นะฮะ คือหมุดนี้มันเป็นเหมือนกับ หนามที่มันทิ่มแทงใจของ ระบอบกษัตริย์ระบอบราชานะฮะ มันเปลี่ยนการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตย ซึ่งมันทำให้ฝ่าย อำนาจหรือฝ่ายเผด็จการเก่าเนี่ยมัน เหมือนมันมีอะไรมาทิ่มตลอดนะครับ <laughs> คือ ไม่รู้มัน ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าใครเป็นคนไปลักหมุดนี้แล้วก็เปลี่ยนหมุดมาใส่ครับ แต่คือพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่ขี้ขลาด เหมือนโจร ที่มัน ไปลักขโมยของคนอื่นนะครับ แล้วมันก็ไม่บอกว่ามันเป็นใคร นะเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่คือ โจรก่อการร้ายทั่วโลก หรือแม้พี่ไอโจรทางใต้นะครับ ที่เขาไปก่อวินาศกรรมอะไรเขายังบอกประกาศว่ากลุ่มนู้นกลุ่มนี้ ไอซิสนะฮะ ก็ประกาศว่าอย่ารับความรับผิดชอบเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้ แต่หมุดคณะราษฎรที่หายไปนะครับ ไม่มีใครกล้าประกาศนะครับ ว่าเป็นคนลักเอาไป แถมไม่หนำซ้ำไม่พอครับ เอาหมุดอันใหม่ มาใส่ให้ ผมอ่านข้อความผมว่า มันขำนะครับ มันเหมือนกับพวกขายสินค้าอกฟูรูฟิตหน้าใสอะไรครับ คือพยายามจะบอกว่า ไอ้ไฟฟ้าประชาชนนี่มีความสุขหน้าใส <laughs> แล้วก็เอาไอ้ บทความผมก็จำไม่ได้แต่มันพี่น้องไปหาดูเนี่ย ในทางโซเชียลมีเยอะนะ ลักษณะเหมือนกับว่าถ้าให้เชื่อฟังกษัตริย์ให้เชื่อฟังผู้ปกครองนี่จะชีวิตมันจะรุ่งเรืองประเทศมันจะดีขึ้นแถมยังมีไอ้พลังของแผ่นดินหรือแปลกับภูมิพลนะครับคือผมก็ไม่ทราบว่าความคิด ของพวกคุณเป็นยังไงคือไอ้คนที่เอามา ใส่แทนนะครับ ก็มีคนวิเคราะห์ต่างๆนานานะครับว่า ไอ้หมุดนี้นะครับใครเป็นคนลักไป และใครเป็นคนเอาเข้ามานะฮะก็ วิเคราะห์กันไปไม่มีใครรู้ว่าแต่จริงๆถ้าจะให้ทายก็คง ไม่เกิน ไอ้พวกคสช.ไม่เกินไอ้พวกเผด็จการนะครับที่แน่ๆไม่น่าจะใช่ โจรหรือไม่น่าจะใช่พวกขายของเก่าหรอกครับเพราะมันก็ ไม่ได้ไม่กี่บาทนะครับ <laughs> มันก็อยู่มานานของมันนะครับหมุดนี้นะฮะเอาพี่น้องบอกว่ากระตุกอีกแล้ว ฮะ คือหมุดนี้มันก็อยู่ได้ไม่นานมันอยู่มานานของมันแล้ว มันไม่ได้หายไปไหน แต่พอมีการเปลี่ยน ราชการมีคสช.เข้ามาเนี่ย มีคนมาขโมยหมุดไป ซึ่งมี พี่น้องนะครับ พี่น้องก็ได้เอารูปมาให้ดูว่ามันมีการไปกางเต็นท์ตรงนั้นก่อน ไปคุมไว้ไม่ให้มีคนเห็นนะครับว่าพวกมันทำอะไร ก่อนที่มันจะขโมยหมุดไป ได้ข่าวว่ามันทำมาตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนแล้ว นะฮะ ก็น่าจะหลายวันกว่าจะ งัดออกไปหรือจะกว่าจะโบกปูนทับนะฮะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเอาออกไปแล้วหรือมันจะโบกปูนทับธรรมดานะฮะ แต่รู้แต่ว่ามันได้ทำการสำเร็จไปแล้ว <laughs> ซึ่ง ประชาชนนะครับ ก็งงตอนนี้ก็งงกัน มีพี่น้องบอกว่าเอ๊ะเราน่าจะไปทำลายไอ้หมุดนี้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ของโบราณนะทำลายแล้วเราจะรู้ตัวเลยว่าไอ้ใครที่มันเป็นคนขโมยหมุด อันนี้ไปทิ้งนะครับ ก็น่าสนใจฮะ คือไม่ทราบเป้าหมายไม่ทราบอะไรของมันแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นฝ่ายที่ไม่รักประชาธิปไตยก็แล้วกันในที่มันทำแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าทำแล้วใครจะได้ประโยชน์นะ ถ้าถามว่าถ้าเป็น รัชกาลที่10หรือเสี่ยโอทำผมว่ามัน แปลกๆนะหรือเป็นเล่นไสยศาสตร์ หลายคนก็วิเคราะห์ไปต่างๆนานา ผมก็ไม่อยากจะไป วิเคราะห์อะไรกับเขาแล้วก็คอยดู คือ โลกมันไปไกลครับวันนี้พี่น้องครับ การเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับไม่ว่าประเทศไหนในโลกนี้มันก็ไปข้างหน้าครับมันมีย้อนกลับมาครับ คือเขาเปลี่ยนจาก ระบอบเก่า ระบอบ กษัตริย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ก็ไปแล้วไม่มีใครกลับมาเป็นระบอบกษัตริย์อีกมันหายากครับ มันไม่มีครับประเทศ อาจจะมีอังกฤษช่วงหนึ่งคือทุกวันนี้อังกฤษก็น่าจะ ไม่มีใครอยากจะได้กษัตริย์เหมือนเดิมนะตอนนี้ คือมันไม่มีประเทศไหนที่มันไปข้างหน้าแล้วถอยกลับมาข้างหลังแล้วก็ไปข้างหน้าอย่างนี้มันหายากฮะ ประเทศไทยนี่จะย้อนยุคนะ เหมือนกับรำวงย้อนยุคยังไงอย่างนั้นนะ <laughs> แปลกดีอะ พี่น้องบอกว่าหมุดเก่าน่าจะโดนหลอมไป ผมคิดว่าไม่แน่นะครับอาจจะ ผมน่าจะฝังอยู่ฮะอันนี้ความคิดผมนะครับ คือมันคงไม่ ลื้อ หรือมันคงจะโดนอีกข้อหาหนึ่งแต่มันคงไม่กลัวครับในเรื่อง ทำลายประเทศมันยังทำมาขนาดนี้แล้ว นะฮะ คือประเทศเรามันก้าวไปข้างหน้าแล้วนะครับประเทศทุกประเทศทั่วโลกไปข้างหน้าแต่ประเทศไทยเนี่ยพอมันมีคณะราษฎรได้เปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย นะฮะ ทีนี้ฝ่ายเผด็จการหรือฝ่ายอำนาจเก่าระบอบกษัตริย์นะครับก็มีพวกขุนนางพวกอำมาตย์อะไรทั้งหลายเนี่ย ก็พยายามนะครับพยายามจะหาทาง กลับไปสู่ระบอบเดิมให้ได้เพราะว่า ถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตยประชาชนจะมีอำนาจ ประชาชนจะมีสิทธิ์มีเสียง มันก็เกิด ความพยายามมันสู้กันมานานนะครับเรื่อง <coughs> ขออนุญาต คือพยายามจะเอาอำนาจกลับไปเป็นของกษัตริย์เหมือนเดิมให้ได้ฮะ สมัย รัชกาลที่9ขึ้นมาหลังจากที่ อยู่ในห้องสองคนแล้วเสียงปืนดังลั่นนะครับ รัชกาลที่8ก็เสียชีวิตไปก็ไม่รู้ว่าร9ฆ่าหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่หลักฐานมัน ออกจะเป็นอย่างนั้นครับหลังจากปี2490มาเนี่ย ก็มีการพยายามจะ กลับไปให้ได้นะฮะ มี การตั้งคณะองคมนตรีพยายามรื้อฟื้นระบอบเก่าๆมาครับความพยายามของพวกเขาเนี่ย จนประเทศไทยเรามีองคมนตรีพี่น้องคิดดูสิครับว่า องคมนตรีเนี่ยถ้าพูดถึงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนี่มันไม่เกี่ยวนะครับ แต่พวกนี้มันพยายามต้องมีองคมนตรีหมายถึงว่าตัวแทนของกษัตริย์มันจะย้อนยุคไป นะ แล้วตอนนี้นะครับ รัฐธรรมนูญในหมวดพระมหากษัตริย์นี่ก็แก้ไปแล้ว ให้อำนาจมหากษัตริย์เต็มที่อำนาจร.10เนี่ย ให้เต็มที่ ก็ สมบูรณาญาสิทธิราชไกลๆนี่แหละครับ ก็ชัดเจนไปเลยครับพี่น้อง ก็ให้ไปไอ้คสช.หรือทางฝ่ายเผด็จการตอนนี้ไปประกาศเลยว่าประเทศไทยไม่ต้องมีประชาธิปไตยแล้ว เป็น ระบอบเก่าดีกว่า เอาให้ชัดเจนไปเลยไม่ต้องอาย ไม่ต้องเหนียมอายกันแล้ว นะฮะ จะไปอายทำไมในเมื่อทำสักขนาดนี้แล้ว นะฮะ คุณจะไปอายทำไม หมุดของมันอยู่ดีๆก็ไปถอนออก อนุสาวรีย์ปราบกบฏนะครับตรงหลักสี่ก็ไปย้ายนะฮะคิดดู สิ่งที่มันเป็นตัวแทน ของการต่อสู้ สิ่งที่เป็นตัวแทนที่มันเป็นภาพของ ฝ่ายประชาชนนะครับก็ถูกทำลายไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่รู้ว่ามันคิดว่า <laughs> มันทำลายแล้วคนจะลืมนะครับ คือมัน ผมไม่มีอะไรจะพูดกับไอ้พวกนี้ คือ มันคิดว่ามันทำลายพวกนี้แล้วคนจะลืมมั้งฮะ ห้ามติดตาม ในโซเชียลห้ามแชร์ห้ามโพสต์สวัสดีครับ น้องตั้งครับสวัสดีพี่น้องนะครับ ก็คิดดูสิครับมันพยายามจะทำลาย ทั้งที่ โลกมันไปไกลเอ้าคุณทำลายไปแต่เขาก็ถ่ายรูปถ่าย อะไรไว้หมดแล้ว หลักฐานทุกวันนี้มันบันทึก นะบันทึกไว้ใน ในคอมพิวเตอร์รูปถ่ายสถานที่คือเขาบันทึกไว้หมดแล้วแล้วคุณจะไปทำลายเพื่ออะไรเขาแชร์ไปทั่วโลกนะครับรวมทั้ง Google ก็คงจะบันทึกไว้หมดแล้วฮะ น้องตั้งบอกไอ้เคียวชิราลงกรณ์นั่นแหละ อันนี้ผมไม่ได้พูดนะน้องตั้งเป็นคนพูดครับผมอ่านเอาครับ <laughs> นะฮะ ก็คือ มันยุคไหนนะครับคือย้อนยุคไป เอางี้ดีกว่าผมว่าประเทศไทยนี่ควรจะเปลี่ยนชุดแต่งกายดีไหมฮะ เป็น ชุดแบบโจงกระเบน ใส่ผ้าขาวม้า เขียวหมาก นั่งเกวียน กฎหมายนั่งรถกระบะจะได้ไม่ต้องเอามาใช้ เรามานั่งเกวียนเราขี่ม้า ใส่โจงกระเบน ย้อนยุคแบบนี้เอาเลยดีกว่า แล้วพวกเจ้าพวกนายเนี่ยพวก เจ้าเมืองพวก กษัตริย์ พวกราชวงศ์อะไรเนี่ยถ้ามันอยากได้ลูกได้เมีย ชาวบ้านคนไหนมันก็มาเอาไปเหมือนสมัยโบราณดีไหมครับแบบนี้ไหม ประชาชนก็ไม่ต้องมีสิทธิ์มีเสียงหรอกไอ้วันรับปริญญาอะไรเนี่ย พอใจคนไหนสวยๆแล้วเรียกกลับไปเลยเขาไปเข้าเฝ้าไปเลยเอาแบบนี้ไหมพี่น้อง ประเทศไทยมันจะย้อนยุคไปถึงไหน โลกเขาไปจนจะไปดาวอังคารนะ จะไปหาที่อยู่ใหม่ต่างดาวแล้วยัง ย้อนยุคนะครับประเทศไทยเนี่ย แต่ผมก็ ไม่เข้าใจประชาชนคนไทยก็ยัง ทนนะครับ ความรู้สึกผมนี่เหมือนประเทศไทยเราอยู่ในทะเลทรายฮะประชาชนทนเหมือนอูฐ <laughs> แต่ก็ทนอีกหน่อยครับพี่น้อง คือผมก็มีข่าวดีเหมือนกันนะครับข่าวดีมาบอกพี่น้องนะครับ ไอ้เรื่อง ถอนหมุดเรื่องไอ้ห้ามติดตามอาจารย์นี่ก็เล่าไปแล้วครับ ผมก็มีข่าวดีมาบอกพี่น้องนะฮะ คือ ในความชั่วของพวกมันเนี่ยฮะมันก็มีข่าวดีให้พวกเราได้รับรู้รับทราบ ว่าในเร็วๆนี้มันก็จะมีการ งัดข้อกัน นะ ซึ่งก็มันก็มีข่าวที่ เด็กป๋าไปไอคนที่ไปขายยานะฮะ นายทหารก็ไปถูกตำรวจจับ ไอ้ป้อมคาเวีย ก็หายตัวไปไม่รู้ไปไหน คือตอนนี้นะครับหน้าฉากของพวกนี้นะครับมันดูเหมือนจะถูกกันนะ รักใคร่กันดีนะฮะ แต่คำพูดที่ออกมาจากป๋าเปรมไอ้เหี้ยเปรมดีกว่าเรียกมันป๋ามันเคยตัว ไอ้เปรม มันก็พูดอย่าง ไอ้ประวิตรมันก็พูดอย่าง ไอ้เซียก็พูดอย่างไอ้ทอมตอนนี้กำลังสร้างภาพอยู่ดีๆครับตอนนี้ มันก็ไปอีกอย่างหนึ่งคือ มันดูเหมือนมันจะรักใคร่กันดีนะครับ ไอ้พวกนี้ แต่ พฤติกรรมที่มันทำเนี่ยรู้สึกว่ามัน จะร้าวลึกเกินกว่าที่มันจะมาดีกันได้ครับ ผมให้ไม่เกิน3 เดือนนี้มันต้องมีการซัดกันสักอย่างฮะอันนี้ผมวิเคราะห์นะครับไม่ใช่ว่า จะมีใครมาบอกผมนะอันนี้ผม วิเคราะห์ให้พี่น้องฟังแต่ผมว่ามันจะเป็นข่าวดีสำหรับพวกเรา ให้พวกเราเตรียมตัวเรื่องนี้ผมก็พูดไปว่าจะบอกพี่น้องทุกทีแต่ไม่ได้เอากระดาษไม่ได้เอาปากกามาอีกแล้ว คือการ เตรียมพร้อมของพวกเรานะครับ คือถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรปั๊บเราเตรียมชุลมุนไปด้วยกับเขาซึ่งก็เหมือนกับที่อาจารย์สุรชัยเคยบอกว่า เรารู้ว่าฝนมันจะตก เราก็ต้องเตรียมภาชนะจะรองรับ นะจะรองน้ำฝน ไม่ใช่ว่าปล่อยฝนมันตกมาแล้วมันก็ไหลไปนะฮะนี่คือการเตรียมพร้อมของเราระหว่างนี้เราก็ติดต่อประสานงานเอา เพื่อนฝูงอยู่ตรงไหน ติดต่อกันตลอดเวลา ถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรเราจะไปเจอกันที่ไหนอะไรนี่ก็มันเป็นเรื่องที่เราก็ต้องพบปะพูดคุยกันประจำนะครับ ไม่ใช่ว่ามันด่านั่งด่าพวกคสช.ทุกวันแล้วก็ ทำมาหากินก้มหน้าก้มตากันไป ฮะ คุยถึงเรื่อง ก้มหน้าก้มตาทำมาหากินเนี่ยมันก็มีเรื่อง มาพูดอีกนะครับ ก็สัพเพเหระนะครับพี่น้องคือนานๆจะออกมาทีหนึ่ง ขอพูดสักหน่อยหนึ่งนะฮะ มันมีพี่น้องหลายคนนะครับก็บอกว่า โอ้ยทำมาหากินดีกว่าไม่สนใจการเมืองจะอดตายอยู่แล้วเนี่ย ก็บอกพี่น้องนะครับว่า พี่น้องขยันทำมาหากินแล้วเงินมันไปอยู่ที่ใครครับ ทำมาหากินเพื่ออะไรเพื่อเสียภาษีไปให้พวกมันถลุงเล่นนะครับ คือผมเข้าใจเรื่องการทำมาหากินนะครับมันก็เป็นเรื่องปากท้องอันนี้สำคัญ แต่ ตราบใดที่คนไทยนะครับยังไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องปัญหาการเมืองนะครับ การเมืองนี่ต้องเอามาเป็นปัญหาอันดับหนึ่งนะครับ ถ้าพี่น้องไม่สนใจปัญหาเรื่องการเมืองเนี่ยพี่น้องก็ทำงาน ก้มหน้าก้มตาทำงาน เพื่อจะได้เงินมาแล้วก็เสียภาษีไปให้รัฐบาลเผด็จการมันเอาไปถลุงเล่น แล้วเราก็มาบ่นทางโซเชียลมันไม่ได้ประโยชน์นะครับ คือทำงานแล้วก็ทำงานไปแต่คือเราก็ต้องเอาเรื่องการเมืองเนี่ยเรื่องที่เราจะต่อสู้เนี่ยมาเป็นความสำคัญอันดับหนึ่ง ทำไปงานก็ทำไปแต่อย่า ไปให้ความสำคัญ เรื่องทำมาหากินจนลืมการต่อสู้ครับเมื่อถึงวันนั้นคนไทยก็ตัวใครตัวมันสุดท้ายก็จะถูกมันกดขี่แบบนี้ฮะ กดขี่แล้วเราจะไปขอความ ช่วยเหลือจากใครครับก็มีแต่พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่จะช่วยเหลือกัน การต่อสู้มันทุกประเทศมันก็แบบนี้นะครับมันก็เจ็บปวด แบบนี้ฮะ มันเจ็บปวดเหมือนกันทุกประเทศนะครับแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศได้นะฮะ มันก็ต้องผ่านจุดนี้มาทั้งนั้นแหละครับแต่มันอยู่ที่เราจะรวมพลังกันยังไง นะฮะ <laughs> มีพี่น้องบอกว่าพุทธเชื่ออาจารย์สุรชัยไม่อยากฟังไม่เป็นไรครับก็คือแต่ละท่านนะครับนักสู้แต่ละท่านมันก็มี ความเด่นความดีอะไรไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ครับฟังส่วนผมเองก็ฟังทุกคนนะฮะ ทั้งลุงสนามหลวงทั้งอาจารย์สุรชัยทั้ง โอ้หลายคนนะผมฟังหมดทุกคนนะฮะ คือใครก็ตามที่ไม่เอาระบอบเก่าเนี่ยผมถือว่า ดีหมดนะครับแต่ใครไป รับใช้เจ้าใครไป เอาเจ้าอยู่ผมก็ถือว่าไม่ใช่แล้ว คือประชาชนวันนี้มันต้องเอาอำนาจกลับมาเป็นของประชาชนให้ได้ไม่ใช่แล้วแต่เขาจะพระราชทานอะไรมาให้เรานะฮะ พี่น้องต้องเอาปัญหาเรื่องการเมืองมาเป็นปัญหาอันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่ง ส่วนการทำมาหากินก็ทำไปแต่ คือพี่น้องจะตั้งใจทำมาหากินแล้วเป็นไงครับวันนี้เศรษฐกิจเป็นยังไงครับดีไหมครับประเทศไทย เศรษฐกิจตกต่ำ เศรษฐกิจย่ำแย่ ทำมาหากินฝืดเคืองมันก็เกี่ยวกับการเมืองครับปัญหาการเมืองทั้งนั้น วันนี้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประกาศใช้แล้วเป็นไงครับพี่น้องเรียนถึงม.3 ของเก่านี่เรียนถึงม.6 นะครับ นี่คือการเมืองฮะ การรักษาพยาบาลเป็นไงครับเขาให้ไปลงทะเบียนคนจนต่อไปคนที่มีสิทธิรักษาฟรีคือผู้ยากไร้นะครับผู้อนาถานะไม่ใช่ทุกคนนะครับ ฮะ <coughs> นี้เดี๋ยว ใครเนี่ย นี่ป๋าบอกเศรษฐกิจดีก่อนนะการปฏิวัติประชาชนหมดยุคไปแล้วต้องปฏิวัติทุน นะครับการปฏิวัติทุกวันนี้ใช่มัน ต้องมีเงินมีทุนนะครับแต่ถ้าพี่น้องนะครับเอาเรื่องทำมาหากินโดยที่ไม่ได้มาต่อสู้นะครับมันก็จะ เหมือนกับ ทำมาหากินไปให้เอาเงินไปให้เขานะฮะ นี่คือพี่น้องเรานะครับจะต้องคิดเรื่องนี้ก่อน การเมืองต้องมาก่อน เมื่อการเมืองประเทศไทยมันเป็นของประชาชนอำนาจมันเป็นของประชาชนจริง วันนั้นนะครับ พวกเรา มันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้แน่นอน ผู้ปกครองที่เราเลือกมามันจะต้องถูกตรวจสอบได้ต้องวิจารณ์ได้ นะฮะไม่ใช่พูดถึงก็ไม่ได้ใส่ มีรูปใส่ชุดนะครับรอ10นี่ไปใส่ กางเกงในตัวเดียวปั่นรถจักรยานรถโอ้โหอยู่ต่างประเทศให้เขาถ่ายรูปออกมา เราจะเอาแบบนั้นไหมครับประเทศไทยวิจารณ์ไม่ได้เอาแบบนั้นแหละครับ มัน จะย้อนยุคไปถึงไหนคุยเรื่องย้อนยุคแล้วมันขึ้นนะฮะ เขาไปไกลแล้ว นี่ย้อนยุค ประเทศไทยในขณะที่ประเทศไทยกำลังจะมีทางรถไฟความเร็วปานกลางนะครับยังไม่มีนะครับไอ้รถไฟคู่อะไรนะตอนนี้ประเทศลาวนะครับประเทศลาวนี่ผมมีเพื่อนอยู่ที่ประเทศลาวผมวันนั้นโทรไปคุยกัน เขาบอกว่าประเทศลาวครับ กำลังสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับตอนนี้เจาะอุโมงค์ แล้วครับเขามีรูปมีอะไรถ่ายมาให้ผมดู ทางรถไฟความเร็วสูงก็ทำแล้วนะครับประเทศลาว ประเทศไทย รถไฟรางคู่ยังไม่เสร็จเลยครับ ยังไม่ทันเริ่ม เป็นยังไงล่ะครับย้อนยุคอีกแล้วครับ ประเทศไทย <laughs> อันนี้คุณอดิศักดิ์บอกภูผามีแฟนแล้วกี่คนยังไม่มีครับยังโสดอยู่ครับสาวๆคนไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ <laughs> อันนี้เอาขำๆนะครับพี่น้อง ไม่ได้มาเจอกันนานก็คิดถึงกันนะครับ ก็ คงไม่มีอะไรครับวันนี้มา บอกพี่น้องครับว่า เราต้องไปข้างหน้าครับประเทศไทยแล้วเราต้องก้าวไปข้างหน้านะครับไม่ใช่ย้อนยุคไม่ใช่ย้อนหลังนะครับไอ้ที่เขาไปถอนหมุดไอ้ที่เขาห้ามไม่ให้ติดตาม อาจารย์สมศักดิ์อาจารย์ประวินหรือคุณ Andrew นะครับ ก็เรื่องของพวกมันมันไม่ใช่เรื่องของพวกเรา เรื่องของพวกเราคือเปลี่ยนประเทศนะครับ มีพี่น้องใน Facebook ก็บอกมาบอกไอ้หมุดนี่เราสร้างใหม่ก็ได้ถ้ามันหายไปจริงๆนะฮะเอาฝังเพชรเลยก็ได้ ให้อำนาจมันเป็นของประชาชนจริงๆนะครับ สร้างให้มันใหญ่ไปกว่านั้นก็ได้ฮะ ก็คือมัน โอเคมันมีเรื่อง สองเรื่องที่จะต้องคุยคือ เรื่องหมุดนะครับมันก็เป็นเรียกว่ามันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับอันนี้เราก็ เข้าใจนะครับ แต่เราอย่าไปให้ความสำคัญจนลืม การปกครองหรือการเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับคือมันต้องแยกเป็นสองส่วนนะครับคือเรื่องประวัติศาสตร์เราก็ต้องโอเคครับมันต้องสำคัญเรื่องนี้สำคัญแน่นอน เราทิ้งไม่ได้แต่เราก็อย่าลืมว่า ในขณะที่หมุดนี้มันมีมา70กว่าปีหรือกี่ปี70เดี๋ยว2475ปีนี้มันเท่าไหร่ ประมาณ70กว่าปีผมก็ไม่รู้อ้าวตั้งแต่ปี2475ประชาชนคนไทยรู้เรื่องประชาธิปไตยดีขนาดไหน นะฮะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับให้มองเป็นเรื่องดีที่ว่าพวกมันทำลายหมุดนี้เพื่อให้คนสนใจนะครับ หมุดของคณะราษฎรนะครับ ก็ดีคนจะได้รู้นะฮะ ว่ามันเกิดอะไรกับประเทศไทย วันนี้พวกเราสิ่งที่พวกเราจะทำคือหนึ่งไปเรียนรู้ว่าประชาธิปไตยมันดียังไงถ้าเราเปลี่ยนประเทศได้จาก อำนาจเก่ามาเป็นอำนาจใหม่นั้นมันจะดียังไงนะฮะวันนี้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยจริงหรือเปล่า หรือยังไม่เป็นอันนี้ให้พวกเราไป ดูครับดีเรื่องนี้มันผมถือว่า มันดี ผมมองทุกอย่างมันเป็น มองในแง่บวกตลอดนะครับ ยิ่งมันทำลาย หมุดแบบนี้มันยิ่งแสดงถึงความอ่อนแอของพวกมันนะครับ พวกเราก็จะก้าวไปข้างหน้า มันจะย้อนยุคก็ช่างมัน นะครับหน้าที่ของพวกเราคือ เปลี่ยนแปลงประเทศนะ ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศเท่านั้นนะครับมันถึงจะจบประเทศไทยนะฮะ ให้มันประเทศไทยชนะนะฮะ เราจะ หาหมุดมาให้เจอหามาไม่ได้เราก็จะสร้างใหม่ นะฮะให้มันยิ่งใหญ่กว่าเดิม เอาหมุดไปตอกหัวไอ้พวกเผด็จการในทั้งหมดทุกตัวนะฮะ จัดการมันให้มันสิ้นซากไปครับไอ้พวกที่มัน กดหัวประชาชนมายาวนานนะครับ อย่าไปให้ราคาพวกมันพวกนี้นะครับ ก็คงจะ พอสมควรนะครับ คือ ไม่ได้บอกออกมาพูดนานก็ ไล่ยาวไปหน่อยจริงๆว่าจะพูดนิดเดียวนะครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันครับเรื่องการจัดตั้งกลุ่มที่ผมว่าจะพูดนะครับพอดีวันนี้มันมีเรื่อง หมุดคณะราษฎร มันต้องเอามาพูดก่อนนะครับเรื่องไอ้พวกย้อนยุคนะฮะ ก็ขอให้พี่น้องนะครับมีกำลังใจในการต่อสู้นะครับไม่ต้องไปกลัวนะครับวันนี้ ใกล้นะครับ วันนี้มัน เห็นสิ่งที่พวกมันทำอันนี้แสดงว่าพวกมันกลัวมากครับกลัวอำนาจของประชาชนนะครับ ใกล้แล้วครับพี่น้อง สู้ๆนะครับให้กำลังใจกันนะครับ เดี๋ยวจะออกมา เร็วๆนี้นะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการ ออกมาทักทายเป็นครั้งแรกครับไม่ได้ออกมานานแล้วครับ ก็ ถือโอกาสอวยพรนะครับปีใหม่ไทยนะครับปีใหม่อาเซียนนะครับ สงกรานต์นะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยกันนะครับให้แข็งแรง มีกำลังใจที่แข็งแกร่งนะครับเราจะไปด้วยกันนะครับพี่น้องครับก็สวัสดีครับ